สวัสดีครับวันนี้ผมพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนปั๊มนะครับ ดีตัวนี้ปั๊มตัวนี้เป็นรอยนะครับข้างๆก็ซื้อใน Lazada มาครับเป็น ใส่เป็นของ TFR ครับเครื่อง สามพัน สองพันแปด ครับ วิธีผมไปใส่ก็วิธีง่ายๆเลยครับ ผมก็จะทำคร่าวๆเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาสลิงเนี่ยแหละครับ ใส่ พอใส่น้ำมันแล้วเราก็เปิดน็อตเบอร์แปด ตรงนี้ครับ ไล่แป๊บเดียวครับไม่ถึง ยี่สิบนาทีครับ ทำคนเดียวครับต้องให้ใครเหยียบ แล้วก็ พอเราเสร็จนี้นะครับ เราก็อัดเข้าไปเลยครับ คลายน็อตเบอร์แปดออกก่อนนะครับให้ลม อัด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 แล้วก็บีบสลิงอัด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 เข้าไปครับ ทีง่ายๆพอมันเต็มแล้วเราก็ปิด ปิดน็อตตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูนะครับว่ามันจะเหยียบคลัตช์ได้ไหมครับ ขันไป เปลี่ยนแม่ปั๊มแบบ บ้านๆครับ ไปดูเลยครับว่าเราจะเหยียบคลัตช์ได้ไหม อันนี้ผมมีน้ำมันคลัตช์ นิดนึงนะครับ ต้องซื้อมาเติมอีกครับ ไปดูนะครับว่าจะเข้าเกียร์ได้ไหม เรียบร้อยแล้วครับ จะเหยียบนะครับ เข้าได้ครับ นี่ครับไม่ต้องไปไล่สองคนครับไล่คนเดียว ถ้าจะดีก็ไล่อีกรอบหนึ่งครับแต่ผมพอแล้วครับเหยียบคลัตช์ได้แล้วครับแล้วก็ปั๊ม TFR มันก็จะนิ่มๆหน่อยครับ ครับ อันเก่ามันจะแข็งโป๊กเลยครับ เป็นปั๊มใหม่ก็จะนิ่มเลยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเข้าได้ทุกเกียร์ครับ นี่ครับ เข้าได้ทุกเกียร์เหยียบคลัตช์ครับ ไฟก็จะวิ่งเลยครับ จะวิ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยนะครับ นี่ครับนิ่มๆครับ มันกดได้ครับผม วิธีไล่คลัตช์ ของ คลัตช์ล่างนะครับ เอาของ d-max เอ้ยไม่ใช่เอาของ TFR มาใส่ครับผม เจ็ดทับแปด ครับ ก็จะนิ่มๆหน่อยครับก็จะประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยครับ